คืออันเนี้ยก็ตลกมากเลยนะคะเนี่ยคุณพูดเรื่องสสพรรคก้าวไกลมาก็ดีเลยเพราะว่า คือคนพวกสสเหล่านี้ก็ฉีดซีโนแวค
ครับ
แต่ทำไมตอนนั้นคนเหล่านี้ ไม่ไปตั้งคำถามอะไรกับสสก้าวไกลบ้างว่า
อืม
รับงานรัฐบาลมาหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไปฉีดซีโนแวคมาได้ยังไงทำไมตอนนั้นเงียบ และทำไมตอนนี้มาทำเป็นล่าแม่มดดาราต่างๆที่เขาไปฉีดวัคซีนซีโนแวค
ฮะ
นะคะ มีจะพาไปดูความว่างของคน
เอาตัวอย่างสักเล็กน้อยคุณอันธิยา
ตัวอย่างความว่างของคนนะคือจะบอกตอนนี้อาจจะแบบว่าในช่วงของการกักตัว หรือ ไม่มีอะไรทำหรือเปล่าเนี่ยนะเขาว่างขนาดที่ว่าเขาไปจับผิดเลยนะคะว่าคุณชมพู่เนี่ยรับงานมาแน่นอนเพราะดูจากข้อความที่คุณชมพู่เขียนใน
อ่า
ไอ จี แล้วเนี่ยดิฉันว่านี่ไม่ใช่ชมพู่
อืม
เพราะถ้าเป็นชมพู่หรือคนปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ใช้คำที่เป็นทางการแบบนี้
อ๋อโอ้โหนี่ลึกซึ้งมากเลย
ลึกซึ้งยกตัวอย่างเขาก็ไปคัดเอาเลยนะเขาก็ยกตัวอย่างมาหนึ่งพารากราฟ ที่คุณชมพู่เขียนว่าก่อนอื่นขอแชร์ว่าส่วนตัวตัดสินใจแน่วแน่ที่จะรับวัคซีนมันขีดเลยบอกคำว่าแน่วแน่เนี่ยมันทางการเกินไป
<laughs> ถ้าเป็นปกติแล้วจะต้องใช้คำว่าตัดสินใจละอ่า
เออ ว่าง
<laughs>
ว่างมากหรือ ตัดสินใจแน่วแน่ที่จะรับวัคซีนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดตอนนี้ที่หนักหน่วงมีลูกเล็ก ห่วงว่าจะเป็นพาหะให้ยายหนิงยายหนิงก็คือคุณแม่ของคุณชมพู่เลยนะคะและที่สำคัญที่สุดคือมี
ครับ
plan ที่จะตั้งครรภ์ใช้คำว่าตั้งครรภ์มันเป็นทางการเกินไป
ชาวบ้านต้องใช้คำว่ามีน้อง
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยรับงานมาแน่ๆ
<laughs> เออเออเออ
เห็นไหม เออแต่มองไม่เห็นเลยว่าสถานการณ์นี้จะยืดเยื้อไปอีกเท่าไหร่อยากจะให้ตัวเองมีภูมิคุ้มกันให้มากที่สุดนอกเหนือไปจากการตั้งการ์ดให้สูงที่สุด
เนี่ยคำเนี้ยคำเนี้ยรับงานชัวร์เลยสบคชอบพูดคำว่าตั้งการ์ด
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นชมพู่เอ่อชมพู่หรือคนทั่วไปเขาจะไม่ใช้คำนี้ใช้คำว่าดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
อ๋อแบบคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองไม่ใช่คนที่แพ้ก็ต้องตั้งการ์ดสูง
ใช่ เออและ keyword สำคัญอีกคำหนึ่งก็บอกคำนี้ชัวร์ๆเลยคุณชมพู่พูดว่า
อ่า
คุณชมพู่พูดว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุด
โอ้นั่นชัดเลยนะ
เขาบอกว่าคำนี้แหละคำเดียวกับที่หมอทวีสินพูดคำเดียวกับที่หมอกระทรวงสาธารณสุขพูดคำเดียวกับรัฐบาลพูดรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณชมพู่รับงานมา
โอ้นี่นี่
อืม
นี่แหละ
<laughs> ความว่าง
ความว่างคนที่มันว่างมาก
ค่ะ
นะผมว่าไม่เห็นจะแปลกเลยไอ้คำว่ากาดให้สูงเนี่ย
ตั้งการ์ดสูงนะมันเป็นคำติดปากเนาะ
เขาพูดกันทั้งบ้านทั้งเมือง
เออ
นะแล้วก็คือคุณเนี่ยคนที่โพสต์ไปจับผิดคุณชมพู่แบบนี้อันนี้คือกาดตก
อืม
กาดตกแปลว่าอะไร การเวลาเราจะวิจารณ์ใครเนี่ยต้องตั้งการ์ดสูงเอาไว้เพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดและไปโชว์ไอ้ความไม่รู้เรื่องที่เราวิจารณ์เขานะภาษาชาวบ้านเรียกว่าโชว์โง่
อืม อือหือ
เออเนี่ยคุณการ์ดตกเยอะแยะไปหมดเลย ทำไมการพูดว่าตั้งครรภ์เนี่ยมันมันเป็นทางการตรงไหนคือเขาพยายามจะสรุปว่าที่คุณชมพู่เอามาโพสต์อธิบายรีวิวเนี่ยนะ
อืม
เหมือนกับว่า ราชการเขียนให้และเอามาโพสต์เพราะมันเป็นภาษาทางการ
คนโพสต์เนี่ยนะคะเขาเขียนว่า
อ่า
ลองแก้ไวยากรณ์ดูนี่ไปแก้คำให้เขาด้วยนะ
อืม
ลองแก้ไวยากรณ์ดู ลองอ่านใน ไอ จี มันมีกลิ่นความเป็นทางการลอยมา
โอ้
พวกนี้จมูกดี
เออจมูกคุณดีมากเลยนะ
มี มีกลิ่นรัฐประหารลอยมา
เออเออเนี่ยนะ
มีกลิ่นความเป็นทางการลอยมา
มีกลิ่นของการมโนลอยเข้ามาในจมูกเราสองคนเลย
ตุตุเลยอะ
ตุตุเลยนะครับ
ตุตุนี่แหละคำว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุดเนี่ยนะ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะหมอไทยพูดนะคะ หมอฝรั่ง หมอฝรั่งเขาก็พูดในสารคดีถ้าไปดูเปิดโลกให้กว้างๆเนี่ย เขาก็พูดแต่เขาไม่พูดคำภาษาไทย เขาพูดภาษาอังกฤษ
อ่า
เขาบอกเลยบอกว่าฉีดไปเถอะยี่ห้อไหนก็ฉีดไปเถอะฉีดให้เร็วที่สุดไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ เนี่ย แล้วมันจะเป็นคำที่แบบไปรับงานเขามาตรงไหนอะ
อืม
ฮะ
นะคือคือกรณีคุณชมพู่แล้วมีคนพวกนี้เข้าไปโจมตีเนี่ยมันบอกอะไรเราหลายอย่างเลย
อืม
นะครับหนึ่งก็คือกลุ่มคนกลุ่มนี้ นะครับ เป็นกลุ่มคนที่ประกาศตัวเองว่าจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีขึ้น
เออ
แต่ลองหลับตานึกภาพดูนะครับว่าถ้าคนกลุ่มนี้ขึ้นมามีอำนาจจริงเนี่ยบ้านเมืองมันจะไปยังไงคุณอธิยาคุณผู้ชม นะครับหนึ่งเป็นพวกคับแคบไม่มีเหตุมีผล
ค่ะ
นะใครแล้วก็ บอกว่าเป็นประชาธิปไตยใครทำอะไรไม่เหมือนตัวเองแม้ว่าถูกแต่ตัวเองบอกว่าผิด
อืม
นะนี่ แล้วบอกบรรดาดาราศิลปินทั้งหลายไม่ต้องไปกลัวกระแสใน Twitter แบบนี้ นะ
ค่ะ
คือเห็นเยอะๆแบบนี้เนื้อในกลวง ที่ผมพูดเลยนะครับหลายคนที่เขาเป็นคนจริงคนจังแล้วเขามีของจริงๆเนี่ยหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นนักร้องแล้วคุณร้องเพลงดีจริงๆคุณไม่ต้องไปกลัวหรอก คนพวกนี้พิสูจน์แล้วหลายครั้งหลายหนในการแบนประกาศแบนสินค้ายี่ห้อโน่นนี่นั่นปรากฏว่าสินค้าที่แบนที่ถูกแบนเนี่ย แย่เลยพนักงานแย่เลย
ขายดี
นะ ขายดีอะไรไอ้ไอ้มันฝรั่งทอดอะไรนะผมก็ไม่เคยคิดจะกินเลยนะคุณอนิยาเพราะมัน
เออ เออเออเออ
ผมกลัวว่าอ้วน
ค่ะ
มันฝรั่งแล้วก็มาใส่ผงโน่นนี่นั่นแล้วผมก็เดินไปผ่านห้างที่เขาขายเนี่ยผมก็ยังงงทำไมคนมันต้องไปเข้าคิวกันเยอะแยะ
เออ
พอถูกแบนปุ๊บเยอะกว่าเดิมอีก
<laughs> เพราะอยากลองกิน
อ่า ร้านสุกี้
<laughs> ค่ะ
นะครับหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันไม่ได้เป็นตัววัดปริมาณของคนจริงๆว่าโอเคคนในสังคมจริงๆเป็นอย่างนี้แต่มันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งและคนกลุ่มนี้หมกมุ่นอยู่แต่ในโลกของ
อืม
Twitter ที่เขาเรียกว่าทวิตภพเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจเอาเองว่านี่คือโลกที่มันเป็นจริง จริงๆคนพวกนี้ด่าประเทศตัวเองว่ากะลาแลนด์
อือหือ
แต่ว่าตัวพวกเขาเนี่ยสร้างกะลาใบใหม่และเป็นกะลาที่เล็กมาก
อืม
เป็นกะลาเสมือน
มันกะลาที่เขาตั้งขึ้นมาเองอ่ะสร้างขึ้นมาเองแล้วก็อยู่กันแต่ในโลกของตัวเองอย่างเงี้ยเหมือนมีมีคนหนึ่งนะบอกว่า
เออ
ถ้ารณรงค์ให้ฉีดวัคซีนเข้าใจได้ค่ะแต่อวยซีโนแวคทั้งทั้งที่ทั้งโลกเขารู้ข้อมูลกันพอสมควรแล้วเนี่ยว่าประมาณว่าซีโนแวคมันแย่
อืม
แค่เนี้ยมันดูปลอมมันก็เลยดูปลอม มันเลยกลายเป็นว่าคุณชมพู่มาดูปลอมเพราะมาอวยซีโนแวคซึ่งเป็นยี่ห้อที่คนทั้งโลกเขารู้แล้วว่ามันห่วยประมาณนั้นน่ะ
นะ คือคุณไปอยู่โลกไหนมาโลกไหนที่เขาบอกว่ามันห่วย
อืม
นะ คุณคุณมาจากโลกไหน นี่นี่คือปัญหาของของประเทศเราอย่างหนึ่งนะครับ
เออค่ะแล้วก็เนี่ยทำให้เราก็นึกถึงคือคำคำของนักปราชญ์คนนี้ก็ยังคงเป็นคำที่ใช้ได้อยู่เสมอ
ฮะ
ในยุคของโซเชียลมีเดียนะคะ
คราวนี้เราเคยเอาขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะครับอุมเบโต เอโกเป็นนักปราชญ์ร่วมสมัยชาวอิตาลี เขาบอกแบบนี้ โซเชียลมีเดียทำให้คนโง่เขลา มีที่ทางขึ้นมา แต่ก่อนคนพวกนี้พูดกับแก้วไวน์ในบาร์โดยไม่เป็นภัยต่อสังคม แล้วก็เงียบปากไป แต่ตอนนี้คนพวกนั้นมีสิทธิ์ที่จะพูดเท่าๆกับผู้ชนะรางวัลโนเบล มันคือการรุกรานของคนเขลาชัดๆคนเขลาไม่ได้หมายความว่าโง่เพราะไร้การศึกษาหรือว่าจน แต่เขลาเพราะไร้มโนสำนึกสักแต่ว่าพูดสักแต่ว่าด่า
โอ้
เนี่ย ผมเคยเอาเพจเนี่ยไปไปโพสต์ใน Facebook คุณนันทยาโอ้โหคนใน Facebook ที่เป็นเพื่อนกับผมน่ะนะอ๋อเขาถูกใจแชร์กันไปเยอะแยะเลยนะ
แล้วมันเป็นสถานการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นและตราบใดที่มีโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
จริงเลย
โขดเนี้ย
ฮะ
ยังใช้ได้เสมอไม่มีเชย
คือใครก็ไม่รู้อะนะสามารถไปเถียงเรื่องวัคซีนกับคุณหมอยงได้
อืมอืม
นะอ๋อใครก็ไม่รู้นะครับความรู้อย่าว่าแต่หางอึ่งเลยนะครับตูดอึ่งยังไม่พอเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปเถียงอ๋อไปด่าหมอนครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนว่าอย่างงู้นอย่างนี้ที่บอกว่าคนทั้งโลกเขารู้ว่าซีโนแวคไม่ดีเลยต้องถามว่าโลกไหน
อืม โลกของเขาไง
อ๋อนะ
<laughs> โลกของเขาโลกใบเล็กๆของเขานั่นแหละแต่ตอนนี้ แนวโน้มมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะคะตอนนี้มีคนดังๆมากมายไม่ใช่เฉพาะคุณชมพู่ที่ไปฉีดวัคซีน ซีโนแวคด้วยนะคะ
ครับ
ยังมีอีกหลายคนอย่าง